วันนี้ อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับ กับเมนูไก่ตุ๋นยาจีนนี่แค่ชื่อก็น่ากินแล้วนะฮะเชฟของเราพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญเชฟบุญ และเชฟท่านต่อไปนะครับเชฟ prem เชฟบุญฮะวันนี้รู้สึกไงบ้างครับกับการทำเมนูไก่ตุ๋นยาจีนครับ
โดนบังคับมา ไปถามพี่เปรมนู่น
<laughs> งั้นเราไปคุยกับเชฟเปรมกันเลยนะฮะเชฟเปรมครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากครับผมที่วันนี้ได้มาทำไก่ตุ๋นยาจีนสูตรอาม่าให้น้องชายสุดที่รักครับผม
นี่นะครับเป็นคำตอบที่เราต้องการนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่ เราจะไปทำอาหารกัน เชฟทั้งสองคนมีโชว์เล็กๆน้อยๆมาให้ทุกคนดูนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เตรียมไว้
เออเออเอาเลย
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไฟเสียบไอ้มันจะโดนไฟเสียบไอ้เสียบตูดซ้ายไอ้เสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเอ้ย
จบไปแล้วนะครับสำหรับโชว์สุดพิเศษของทั้งสองคนนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไก่ตุ๋นยาจีน หกสิบนาที จับเวลา